ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการเฉลยแบบทดสอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับในข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ เดี๋ยวเรามาดูในข้อที่ หก กันเลยนะครับสำหรับข้อที่ หก นี้นะครับเขากำหนดให้อาทิตย์สอบได้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งที่ หนึ่ง สอง และ สาม เป็น หกสิบเก้า เจ็ดสิบห้า และ เจ็ดสิบสอง คะแนนตามลำดับครับจากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นั้นจงหาว่าอาทิตย์จะต้องได้คะแนนสอบครั้งที่ สี่ อย่างน้อยเท่าไหร่จาก หนึ่งร้อย คะแนนจึงจะทำให้คะแนนเฉลี่ยของการสอบครั้งที่ สี่ นั้นเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนขึ้นไปนะครับสำหรับข้อนี้เรามีวิธีคิดดังนี้ครับอ่านะครับก็จะออกมาในลักษณะนี้ครับนั่นก็คือเราจะให้อาทิตย์นั้นสอบวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งที่ สี่ นั้นเป็น x คะแนนเนื่องจากเป็นสิ่งที่โจทย์เขาต้องการถามหาถูกไหมครับจากการสอบทั้ง สี่ ครั้งนะครับเมื่อเรานำมาเขียนคะแนนเรียงกันนะครับเราก็จะพบว่าตรงนี้ก็จะมี หกสิบเก้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสอง และ x นั่นเองครับเขาต้องการให้คะแนนทั้ง สี่ นั้นนะครับเฉลี่ยออกมาแล้วเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็นำคะแนนทั้ง สี่ ตัวนะครับรวมถึง x ด้วยนั้นนำมาบวกกันแล้วหารด้วย สี่ เนื่องจากเป็นค่าเฉลี่ยนะครับโจทย์ข้อนี้นั้นเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของเรานั้นจะต้องเป็น เจ็ดสิบห้า คะแนนขึ้นไปคำว่า เจ็ดสิบห้า คะแนนขึ้นไปก็รวม เจ็ดสิบห้า ด้วยดังนั้นคะแนนก็คือจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้นั่นเองถูกไหมครับทำการรวมตัวเลขทั้ง สาม ตรงนี้ก็จะพบว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบหก บวก x แล้วหารด้วย สี่ จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับอ่านะครับจากอสมการที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็จะสามารถแก้อสมการได้ดังนี้ครับก็คือเราจะกำจัดนะครับเลข สี่ ที่เป็นตัวหารตรงนี้นะครับโดยการนำสี่คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการแบบนี้นะครับจากนั้น สี่ ตัวนี้ก็จะทำการตัดทอนบุ๊บบับเรียบร้อยนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่ สองร้อยสิบหก บวก x ฝั่งขวามือนำสี่ไปคูณ เจ็ดสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อย จากนั้นเราต้องการตัวแปร x ถูกไหมครับเราจึงต้องกำจัด สองร้อยสิบหก โดยการนำเอาลบ สองร้อยสิบหก ไปบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการในของอสมการในบรรทัดนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้เราได้ว่าตัวนี้จะหักล้างกันไปเรียบร้อยนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือเฉพาะ x ฝั่งขวามือ สามร้อย บวกด้วยลบ สองร้อยสิบหก คำตอบที่เหลืออยู่ก็คือ แปดสิบสี่ นั่นเองเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบสี่ นั่นเองเดี๋ยวเรามาลองสรุปคำตอบกันอีกสักครั้งนะครับอ่าก็จะทำให้เราได้ว่านะครับดังนั้นในครั้งที่ สี่ อาทิตย์ก็จะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย แปดสิบสี่ คะแนนนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่เจ็ดนะครับแม่ค้าต้องการบรรจุมะม่วงใส่ลังไม้นะครับซึ่งลังไม้เปล่านั้นแต่ละใบจะหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม มะม่วงแต่ละผลนั้นมีน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับโดยหนักผลละ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายครับเขาจะต้อง บรรจุมะม่วงนั้นให้ได้มากที่สุดแต่ต้องไม่เกิน น้ำหนักนะครับที่จะทำให้เกิดปัญหาเนาะจากนั้นประสบการณ์ของแม่ค้าบอกว่าถ้าให้เขานะครับ ส่งเลยให้คุ้มค่าขนส่งแล้วก็ไม่เสียหายนะครับเขาจะต้องบรรจุมะม่วงแต่ละลังให้มีน้ำหนักไม่น้อยกว่า สิบเก้า กิโลกรัมแต่ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัม โจทย์เขาถามว่าแม่ค้าควรบรรจุมะม่วงใส่ลังอย่างน้อยลังละกี่ผลและอย่างมากลังละกี่ผลเพราะจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้นั้นจะมีการถามอยู่ทั้งหมดสองคำถามด้วยกันนะครับซึ่งคำถามในลักษณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำถามที่ชวนให้เรานั้นวิเคราะห์ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เหมาะที่จะเป็นข้อสอบในลักษณะของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงข้อสอบพิซซ่ากันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองไปดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่านะครับสิ่งที่เราจะต้องกำหนดอันดับแรกก็คือสิ่งที่เขาถามนะครับก็คือเราจะต้องกำหนดว่าเราจะบรรจุมะม่วง ใส่ลังละกี่ผลก็คือให้ x เป็นจำนวนมะม่วงที่จะบรรจุนะครับแต่จากสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือโจทย์กำหนดให้ น้ำหนักของมะม่วงแต่ละผลนั้นมีความใกล้เคียงกันก็คือ ศูนย์จุดสาม เพราะฉะนั้นนะครับแต่ละลังเนี่ยเราก็จะมีมะม่วงที่บรรจุอยู่นะครับก็คือการนำเอาน้ำหนักของมะม่วงคูณ x ผลนั่นเองก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสาม x กิโลกรัมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงและขาดไม่ได้ก็คือลังเปล่าที่เรานำมาบรรจุก็มีน้ำหนักของเขาด้วยก็คือ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นเราจะรวมน้ำหนักของลังกับมะม่วงที่บรรจุลงไปเราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดสาม x ก็จะบวกกับ สองจุดห้า กิโลกรัมแบบนี้นะครับ จากนั้นมาดูสิ่งที่โจทย์ต้องการครับแม่ค้านั้นจะต้องการบรรจุมะม่วงในลักษณะที่เป็นเงื่อนไขอยู่สองอย่างด้วยกันก็คืออย่างแรกก็คือต้องไม่น้อยกว่า สิบเก้า กิโลเพราะฉะนั้นน้ำหนักของมะม่วงนะครับรวมกับน้ำหนักของลังก็จะต้องรวมกันแล้วมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า นั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ข้อความที่บอกว่าจะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลก็คือการนำเอาจำนวนน้ำหนักของมะม่วงนะครับไปรวมกับน้ำหนักของลัง จะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการแก้อสมการของข้อนี้กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการแก้อสมการข้อนี้กันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการพิจารณาบริเวณทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะพบว่า ศูนย์จุดสาม x บวก สองจุดห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า นั้นตัวแปร x ของเราอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะกำจัดตัวแรกก็คือบวก สองจุดห้า ตรงนี้ทำการเอา ลบ สองจุดห้า ตัวนี้นะครับ ไปบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการ ตรงนี้บริเวณด้านหน้าก็จะทำการตัดกันทุจะ เหลือเฉพาะ ศูนย์จุดสาม x บริเวณนี้นะครับนั้นด้านขวา สิบเก้า ลบ สองจุดห้า ก็จะเหลือ สิบหกจุดห้า จากนั้นเราก็จะนำเศษหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสาม คูณเข้าทั้งสองข้าง ก็จะพบว่าคำตอบของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะ x นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ สิบหกจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดสาม คำตอบของเราจะได้ว่า x นั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบห้า นั่นเอง อีกอสมการหนึ่งที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่าตรงนี้ ศูนย์จุดสาม x บวก สองจุดห้า มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า ตรงนี้นั้นก็จะทำการกำจัดตัวเลขบริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก่อนนั่นก็คือกำจัด สองจุดห้า เช่นเดียวกันครับ ก็คือการนำเอาลบ สองจุดห้า ไปบวกเข้าทั้งสองข้าง ก็จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ออกมาก็คือ ศูนย์จุดสาม x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า นั่นเองทำการแก้อสมการต่อนะครับ ก็จะได้ว่า ยี่สิบสองจุดห้า นั้นจะหารด้วย ศูนย์จุดสาม ตรงนี้ ซึ่งทำให้เราได้ค่าเท่ากับ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้คำตอบของเรามีอยู่สอง ฝั่งด้วยกัน มีอยู่สองแบบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาเขียนในลักษณะที่เป็นภาพรวมกัน เราอาจจะเขียนได้ในลักษณะดังนี้ อ่านะครับ อาจจะเขียนได้ในลักษณะนี้ก็คือการนำเอาบริเวณทางด้านซ้ายนี้นะครับ มาผนวกรวมกับบริเวณด้านขวาตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ว่า ห้าสิบห้า นั้นนะครับ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ x และ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง สรุปคำตอบง่ายๆของข้อนี้ก็คือพูดง่ายก็คือแม่ค้าจะต้องควรบรรจุอย่างน้อย ห้าสิบห้า ผล แล้วก็อย่างมาก เจ็ดสิบห้า ผลนั่นเอง ก็จะสามารถเขียนออกมาในลักษณะของการเขียนเส้นจำนวนได้แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ในข้อที่แปดนะครับ เขาบอกว่าพัชชาซื้อเหมาไข่ไก่มา หนึ่งพัน ฟองเป็นเงิน สามพันหกร้อย บาท โดยมีไข่ไก่เบอร์ศูนย์และเบอร์หนึ่งคละกันนะครับ จากนั้นเขานำมาขายปลีกโดยขายไข่ไก่เบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาท และไข่ไก่เบอร์หนึ่งฟองละ สามจุดห้า บาท จงหาว่าข้อที่หนึ่งครับ ต้องมีไข่ไก่เบอร์ศูนย์อย่างน้อยกี่ฟอง จึงจะทำให้พัชชานั้นมีกำไรเมื่อขายไก่ทั้งหมด เมื่อขายไข่ไก่ทั้งหมดนะครับ ขออภัยครับสำหรับคำถามข้อที่สองนะครับ ก็คือต้องมีไข่ไก่เบอร์หนึ่งไม่เกินกี่ฟอง จึงจะทำให้พัชชานั้นได้กำไรมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อขายไข่ ไก่ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองค่อยๆวิเคราะห์ข้อนี้กัน แล้วก็แสดงวิธีทำกันเลยนะครับ อ่า ก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ ปัญหาข้อที่หนึ่งนั้นเขาต้องการอะไร ปัญหาข้อหนึ่งเขาบอกว่าต้องมีไข่ไก่เบอร์ศูนย์อย่างน้อยกี่ฟอง เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะรู้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์จึงกำหนดให้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นั้นมีอยู่ทั้งหมด x ฟองนั่นเอง นะครับ เมื่อเรารู้ว่าเขาขายไข่ไก่เบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาท เราก็จะนำเลขสี่นี้ไปคูณกับจำนวนฟองก็คือ x ตรงนี้จะทำให้เราได้ว่าการขายไข่ไก่เบอร์ศูนย์นั้นจะเป็นเงินทั้งหมด สี่ x บาทนั่นเอง จากนั้นครับเรามาดูว่าไข่เบอร์หนึ่งจะมีอยู่เท่าไหร่ เมื่อไข่เบอร์ศูนย์มีอยู่ x ฟองนะครับ การที่เรามีไข่แค่ หนึ่งพัน ฟอง เราก็จะต้องนำเอาไข่ที่เป็นเบอร์ศูนย์นั้นมาลบออก ก็จะทำให้เราได้ไข่เบอร์หนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจะขายไข่เบอร์หนึ่งฟองละ สามจุดห้า บาท เราจึงนำเอา สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ไปคูณกับ หนึ่งพัน ลบ x บริเวณนี้นั่นเอง จะทำให้เราคูณกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบว่าคำตอบของเราในข้อนี้ก็จะได้ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ลบ สามจุดห้า x นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าต้องการขายให้ได้ทั้งหมดและมีกำไรนะครับ คำว่าขายให้ได้ทั้งหมดแล้วมีกำไรนั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องขายให้ได้มากกว่าราคาต้นทุน สามพันหกร้อย บาทนั่นเอง เราจึงนำเอาราคาขายของไข่ไก่เบอร์ศูนย์มารวมกับราคาขายของไข่ไก่เบอร์หนึ่งถูกไหมครับ จะต้องมีค่ามากกว่า สามพันหกร้อย ซึ่งเป็นราคาต้นทุนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูการแก้สมการของข้อนี้กันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการแก้อสมการของข้อนี้กันนะครับ อันดับแรกเรารวมพจน์ที่มี x ก็คือ สี่ เอ็กซ์ เจอกับลบ สามจุดห้า เอ็กซ์ ตรงนี้ทำให้เราได้ว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ จากนั้น สามพันห้าร้อย อยู่บริเวณด้านซ้าย สามพันหกร้อย อยู่บริเวณด้านขวา เราจะต้องกำจัดตัวแปร ขออภัยครับ ตัวเลขที่เป็นตัวนี้นะครับ เราจะต้องกำจัดไปโดยการนำเอาลบ สามพันห้าร้อย ไปบวกเข้าทั้งสองข้าง ก็จะได้ออกมาในรูปนี้ ทำการหักล้างกันออกมาปุ๊บปั๊บ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ฝั่งขวามือก็จะทำให้เราตัดกันไปได้ หนึ่งร้อย นั่นเอง นำ ศูนย์จุดห้า นะครับ มาหารบริเวณนี้ก็จะทำให้เราได้ค่า x มีค่ามากกว่า สองร้อย นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่า x มีค่ามากกว่า สองร้อย ก็จะกลายเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาสรุปคำตอบของข้อที่หนึ่งกันเลยอ่านะครับ เมื่อสรุปคำตอบนะครับ ก็จะพบว่าดังนั้นจะต้องมีไข่ไก่เบอร์ศูนย์อย่างน้อย สองร้อยหนึ่ง ฟองนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบที่น้องๆเด็กๆทุกคนนะครับ จะต้องพึงระวังด้วย การที่บอกว่า x มีค่ามากกว่า สองร้อย ดังนั้นคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มหรือเป็นจำนวนนับของไข่ก็คือจะต้องตอบ สองร้อยหนึ่ง ฟองขึ้นไปนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองนั้นทบทวนนะครับ เขาบอกว่าจะต้องมีไข่ไก่เบอร์หนึ่งไม่เกินกี่ฟองจึงจะทำให้พัชชานั้นมีกำไรมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อขายไข่ไก่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการวิเคราะห์ของข้อนี้เรามาดูกันอ่านะครับ เราจะพบว่าเนื่องจากเขาต้องการกำไรนะครับมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือการที่เขาจะต้องการกำไรนั้น เราจะต้องมีหลักการคิดที่ว่าเราจะต้องนำเอาราคาขายลบกับราคาต้นทุน ซึ่งลบกันแล้วจะต้องออกมาเป็นบวก และก็จะกลายเป็นกำไรของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องมีการมาวิเคราะห์ว่าอะไรคือราคาขาย อะไรคือราคาต้นทุนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ราคาขายก็คือสิ่งที่เราได้วิเคราะห์ไปจากข้อที่แล้ว นั่นก็คือการนำเอา สี่ เอ็กซ์ บวกด้วย สามพันห้าร้อย ลบ สามจุดห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ มาลบกับราคาต้นทุนก็คือราคาที่เขาซื้อไป นั่นก็คือ สามพันหกร้อย ตรงนี้คือราคาที่เขาซื้อไข่มานะครับ จากนั้นถ้าเรานำเอาราคาขายบริเวณที่เป็นสีม่วง ลบกับสีส้มที่เป็นราคาต้นทุน การที่จะบอกว่าเป็นกำไรนะครับ มากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า นั้นก็แปลว่าอสมการของเราก็คือเครื่องหมายมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้ก็คือกำไรด้วยนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการแก้อสมการของข้อนี้ครับ บรรทัดนี้นะครับก็คือผลสำเร็จที่ได้จากบรรทัดที่แล้วบริเวณตรงนี้ออกมานะครับ จากนั้นจะพบว่าเราต้องการหาตัวแปร x จึงต้องมีการกำจัดลบหนึ่งร้อยบริเวณนี้โดยการนำเอาหนึ่งร้อยไปบวกเข้าทั้งสองข้างของอสมการ ฝั่งซ้ายมือหักล้างกันไปเรียบร้อย จะเหลือเฉพาะ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ฝั่งขวามือรวมกันตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นั่นเอง จากนั้นเราจะหาค่า x นะครับ ก็จะได้ว่า x มีค่ามากกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า นั่นเอง คำตอบของข้อนี้ก็จะพบว่า x ของเรานั้นจะมีค่ามากกว่า แปดร้อยห้าสิบ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการคิดและสรุปคำตอบของข้อนี้กันเลย อ่า นั่นก็คืออะไรครับ พัชชานั้นถ้าต้องการกำไรมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เขาจะต้องมีไข่ไก่เบอร์ศูนย์ที่เขากำหนดไว้เมื่อกี้ เขาบอกว่า x จะต้องมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ ดังนั้นอย่างน้อยๆเขาจะต้องมี แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ฟองนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เราได้ว่าไข่เบอร์หนึ่งที่เขาต้องการในโจทย์ข้อที่สองข้อนี้นะครับ จะต้องมีไม่เกินเอา หนึ่งพัน ที่เขาซื้อไข่ทั้งหมดมาตั้ง ลบด้วยสิ่งที่เขาหาไว้เมื่อกี้คือ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ฟอง ลบกันออกมาก็จะทำให้เราจะต้องได้ว่ามีไข่ไก่เบอร์หนึ่งนั้นจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ฟอง จึงจะทำให้เขาได้กำไรมากกว่า สามร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ดูข้อนี้แล้วโอเคนะครับ ยังไงฝากติดตามในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในการเฉลยข้อที่เก้าและข้อที่สิบเนาะเดี๋ยวจะทำให้วิดีโอนี้ยาวเกินไป ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ยังไงก็วันนี้คณิตสกิดต่อมขอขอบคุณและสวัสดีครับ